ไม้แก่ดัดยากไม้อ่อนดัดง่ายเพราะฉะนั้นฝึกตั้งแต่ยังเป็นลูกเสืออย่าฝึกอีตอนเป็นพ่อเสือแม่เสือแล้วเดี๋ยวมันตะปบมันตายวัตถุประสงค์ของลูกเสือแท้ที่จริงแล้วก็คือการทำงานเป็นทีมให้เป็นการทำงานเดี่ยวๆวันนี้ไม่ยากแต่ว่าถ้าการทำงานเป็นทีมแล้วยากทันทีเพราะฉะนั้นต้องมีการฝึกอย่าว่าแต่ทำงานเป็นทีมการต้องไปหลับนอนที่ไหนเป็นหมู่ใหญ่ๆเป็นทีมการไปกินข้าวเปล่าอาหารที่ไหนพร้อมๆกันเป็นทีมปัญหาเกิดเพราะฉะนั้นต้องฝึกเพราะว่าแต่ละคนมีเรื่องสร้างความหงุดหงิดในตัวเองอยู่แล้วและตัวเองก็ไม่อยากให้มันเป็นแต่มันก็เป็นสิ่งนั้นคืออะไรก็โรคกายหกไงนี่เป็นความหงุดหงิดตลอดชีวิตจากกายตัวเองเพราะฉะนั้นต้องฝึกให้อยู่ร่วมกันได้ถ้าฝึกกันตั้งแต่ยังเป็นลูกเสืออยู่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่กระทบกันก็ไม่แรงเพราะฉะนั้นเอาลูกเสือมาฝึกพร้อมๆกันซะมาเดินทางไกลด้วยกันแล้วเดี๋ยวก็จะรู้ว่าใครมีข้อบกพร่องอะไรคำตอบอยู่ไหนลูกเสือและลูกเสือเหล่านี้ฝึกตัวดีแล้วเพราะมันพ่อเสือแม่เสือเขากลายเป็นกำลังของบ้านเมืองอย่างดีพร้อมที่จะล่าใครที่จะเป็นอริราชศัตรูกับประเทศของฉันถ้ามองภาพอย่างนี้ออกแล้วเราจะมองออกว่าการฝึกลูกเสือที่ถูกต้องจริงๆฝึกเรื่องอะไรสะอาดกับระเบียบจะต้องมาช่วยกันล้างถ้วยล้างจานบางคนทำไม่เป็น ปกติไม่เคยทำเพราะฉะนั้นต้องฝึกซะแล้วเรื่องของการฝึกลูกเสือเป็นเรื่องของการฝึกนิสัยแห่งการอยู่ร่วมกันทำงานร่วมกันจะได้ไม่กระทบกระทั่งกันมุ่งที่นิสัยในการอยู่และการทำงานร่วมกันเป็นหลักสิ่งเหล่านี้รู้จักฝึกรู้จักทำประโยชน์จากเด็กเล็กนี่เยอะหมดงานแท้ๆแหละเด็กใช้ให้เป็นไม่รู้จักเหนื่อยหรอกผู้ใหญ่นะเดินเร็วๆถึงจะล้มผู้ใหญ่ถ้าล้มแล้วหาที่ตายถ้าพวกเด็กมันล้มกันนะยิ่งล้มยิ่งโตคนแก่ยิ่งล้มยิ่งตายมองให้ดีแล้วฝึกตั้งแต่เด็กแล้วทั้งโลกจะเจริญ